มามาเข้ามา
ถ้าเขาหน้าได้อยู่นะ พี่คุมแรกข้ามเพชร
เพชรมันเตะดีผมสู้
ดียังไง
มันเตะแน่นกว่ามันน้ำหนักมันดีกว่าผมผมไม่มีน้ำหนัก
เปิดไปข้อแตก
แต่ถ้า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 สองหลังเท้าไอ้เพชรเรียกข้ามกับพี่เหลืองเอา เรียกเสือแรกข้ามหลังเท้าหลังเดียว พี่เหลือข้ามไม่ข้าม
แจ็คคุมเหรอ
ใครคุมก็มาดิ เดี๋ยวอยู่บูทกับไอ้ บูทป่ะ พี่โยเมื่อกี้ได้มาคนละสองแล้วล่ะ
จ่ายจ่ายกระแตแล้ว
ไปนะ
พันหนึ่งเลย
อะไร เตรียมเตรียมเริ่มตัวตัวเท่าไหร่ของมันปะ
ตัดสินจะจะฟังฟังมันเขาตัดสินโยโย่เขียนให้เขาเขาเพิ่มตังค์
ได้ครับ เอาไปคนละร้อย โยคนละสี่ร้อยนะ
เอ๋มาเลยพี่น้อง
โยคนละ
เอ๋กับพ่อเลย เอ๋พันร้อย
คนละร้อย
ไม่เขาเก็บไปนี่พี่พี่ชิปเขาเก็บไปนี่ใครแพ้เสียพันร้อยใครได้พันหนึ่ง
ให้ให้วิจารณ์ได้ไหมพี่ให้วิจารณ์ได้ไหม
ใครแพ้เสียพันร้อยใครได้ได้พันหนึ่ง ใช่ใช่ใครชนะได้พันหนึ่ง พอชนะไม่ต้องเสียค่าเกม
โอ้ พี่นายกับไผ่เตะ
ที่ที่ลงแรกว่าได้กินกูอ่ะเตรียมตัวผมผมว่าเจ้า
ว่ะ เป็นจะตกครับ
ให้มาไป ให้มาไป
ยัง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 อยู่กับเพิ่น
อะไรเหลือ
ยังยังมาทันเราออกมา
เหลือสั่งดิ
เอาไว้ทำเป็นคันออกเลย
เปียวเปียวเปียวเลยเปียวเลย
เมียน
ตำแตงยังไม่กินนานแล้ว
ถ้าเมียนเขาเสียขนอกผู้ชายเป็นไปเลย
หมอพี่พี่จะขึ้นมามันมันโยกไหม
ยุคที่เป็นยังผมยุคไอ้เจ้าได้ยังไง
ไหนไปเอาเงินคนกันไหม ก็เพิ่นเสื้อดำสองร้อยไหม
เก็บเยอะออกมารับเลยเนี่ยตั้งคนเยอะ
นะครับเป็นเหลี่ยมรองเท้าล้วนนะครับ ฝั่งนี้เป็นกระติบพระรามสองนะครับ แล้วก็เทพโยนะครับ ฝั่งโน้นเป็นน้องแซกสายสามนะครับ แล้วก็พี่ แหลมนะครับ แล้วก็น้องเพชรนะครับ เพชรประซิวนะครับ
ครับเจ้าเองคืออะไร
ของอะไรครับ
ไล่ไทย
ของพี่โยครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ ตอนนี้นะครับ
แอดมินเล่นตรงไหนครับ แอดมินต่อห้าสี่ครับ
สกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ น้องแซกเหยียบสอด หยอดมานะครับ เทพโยเตะนะครับหายนะครับพรุ่งนี้นะครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟ อ่ะแปดร้อยเลย
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับ
สองร้อยเอ้ยสี่ร้อย
กระติบพระรามสองนะครับ
มันมีเศษอีกสี่ร้อย
เสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลมชงขึ้นน้องแซกนะครับเตะ
เออสองร้อย
sunback โอ้โห sunback ดีนะครับกระติบเกี่ยวไม่ได้นะครับลูกนี้นะครับ
เสมอมาดิ
สวัสดีนะครับพี่วีนะครับวีสวนผักนะครับ ถ้าพี่วีมาโตนายก็ต่อให้นะครับสองหนึ่งนะครับ
ไหน เข้ามาเข้ามา
นี่ครับดูพี่นายนะครับ
นี่นี่พี่พี่กับผมพี่พี่กับผมนี่ เออ
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับกระติบพระรามสองนะครับ เสิร์ฟจี้ไปที่เพชรบราซิลนะครับเพชรบราซิลชงขึ้นนะครับน้องแซกสายสามครับเตะนะครับโอ้โหเต็มรอบนะครับหายนะครับเตะหายนะครับ
เพชรนี่มันยกหลังเท้ามันยกดีกว่าแก
รับดีรับเขาแตกเลยนะ กินไม่ยากยิ่งหายเลย
แต่อย่าให้นำนะ
ติดดันขึ้นเทพโยแตะอ้าวครับแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้นะครับชงไม่เข้านะครับแต่ว่าเทพโยก็แก้ไขได้ดีนะครับ
อย่าให้นำนะนำไม่ได้นะถ้าดับนำสามศูนย์หนึ่งไปเลยนะถอยถอยถ้าไปนำสามศูนย์หนึ่งศูนย์ได้ไกลเลย นะ
สวัสดีครับคนดูทั้งเจ็ดสิบสองท่านนะครับ
พี่โยไปเนี่ยโยโยเสมอร้อยหนึ่งเอาไปเลย
พง
เสมอร้อยหนึ่งเอาไหม ไม่ได้เป็นห้าไง
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับกระติบพระรามสองนะครับ เสิร์ฟที่ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิล ชงขึ้นนะครับน้องแซกเตะ sunback ติดนิดนะครับลูกนี้นะครับ แต้มแรกเป็นของเทพโยนะครับกับกระติบพระรามสองนะครับแต้มแรกนะครับ
เอามาอีกร้อยหนึ่ง ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ผมไม่มัน
ยังติดอ้างเที่ยวมาว่ะ
เอา
แต้มหนึ่งต่อศูนย์นะครับ กระติบ
ร้อยหนึ่งไง
เสิร์ฟที่ไปที่เพชรบราซิลอีกครั้งครับเพชรบราซิลเปิดลูกขึ้นชงสวยครับลูกนี้ครับโอ้โหล้นมานิดนึงโอ้โหนะครับ
เฮ้ยโดเนสโดเนส นี่เต็มเส้นครับ เปล่าไหนไม่ฟาวเต็มเส้น ไม่ฟาวไม่ฟาว
ไม่ปลาแต่มันลง
แต่ก็ดีนะครับเมื่อกี้นะครับ แต้ม
พี่โยวิ่งเข้าไปเลยถ้าอย่าให้ลูกลงให้โอกาสเอา
สองต่อศูนย์นะครับ
โอกาสฟาวมี
กระติบ เสิร์ฟที่ไปที่พี่แหลมพี่แหลมเปิดขึ้น อ๋อเพชรแก้ไขมาดีครับเพชรบราซิลนะครับกระติบชงขึ้นครับเทพโยทำไงดีครับลูกนี้โอ้โหนะครับแตะเบาๆนะครับ
ไอ้เหี้ยมีอีกร้อยหนึ่งมีผลเลย
แก้ไขดีนะครับลูกชงกึ่งล้นนะครับเทพโยก็แตะหลังเท้าเบาๆนะครับ
มวยเป็นร้อยร้อย ไอ้เหี้ยร้อยเดียวก็เอาเจ็ดเค
แต้มไปที่สามต่อศูนย์นะครับกระติบพระรามสองนะครับ เสิร์ฟที่หยอดไปนะครับน้องเพน้องแซกนะครับวิ่งมารับนะครับแล้วก็พี่แหลมชงขึ้นก็แก้ไขดีนะครับติดเกี่ยวนะครับน้องติ๊บพระรามสองเทพโยเตะคล้องไปเบาๆครับอ้าวลงนะครับลูกนี้นะครับ
เหี้ยแม่เหี้ยยกเหี้ยอะไรก็ติดข้าม
แก้ไขได้ดีนะครับ
ตาพอเป็นญาติคน
สวัสดีนะครับคนดูทั้ง เก้าสิบ เก้าสิบสามท่านนะครับ แต้มสี่ต่อศูนย์นะครับกระติบพระรามสองเสิร์ฟที่ไปที่เพชรบราซิลครับเพชรบราซิลชงขึ้นสวยครับน้องแซกเตะหายนะครับลูกนี้นะครับ
ท่านี้ไม่น่าเสิร์ฟท่านี้ไม่สวยเลย
เราก็ไม่ได้
ถ้าฝั่งโน้นชงได้ก็เตะหายเหมือนกันนะครับ
ท่านี้มันนี่ท่านี้มัน
น้องแซกนะครับเตะเต็มรอบนะครับ
โอกาสได้นะ
ง่าย
สวัสดีนะครับน้องเข้มนะครับ ถ้าว่างก็เข้ามาสนามสายสามได้นะครับ กระติบชงขึ้นเทพโยเตะคล้องไว้เบาๆแก้ไขได้ดีนะครับ
รีบท่าเมื่อกี้ของ ถ้าหยอดก็แบบติดเน็ตมันก็ลงไปเลยแต่ท่าเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้จะหยอดนะแต่ว่าเผื่อหลังเท้ามันไม่เหมือนเผื่อ
รู้อยู่
มันต้องเผื่อนิดนึงซ้อมมาอย่างเงี้ยซ้อมมาอย่างนี้แล้วมันพอดีไง ใช่มันบีบมันยก
ถ้าพี่ทำอย่างนั้นถ้าพี่ทำอย่างนั้นนะพี่ยิงเส้นดีกว่า
ถ้ามันเสิร์ฟยากมาก สายสายสุดมันเสิร์ฟ
ถ้าพี่ถ้าทำอย่างนั้นยิงเส้นดีกว่า
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สี่ต่อศูนย์นะครับ กระติบพระรามสองนะครับ เสิร์ฟที่ไปที่เพชรปลาซิวเพชรปลาซิวเปิดลูกได้สวยนะครับชงขึ้นน้องแซกโอ้โหนะครับชงล้นมาดีนะครับลูกนี้นะครับ
ไอ้โดนเน็ตวะ ต้องเข้าพี่ ให้ให้เขาเขาสาดเลย
พี่เฉินจอบร้อยนะครับว่างๆก็เข้ามาสนามสายสามได้นะครับพี่เฉินนะครับ เพชรบราซิลเสิร์ฟมานะครับกระติบดันขึ้นนะครับเทพโยเตะนะครับติดเกี่ยวพี่แหลมโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่นะครับลูกนี้นะครับ
ไอ้ทรายกินกินสั้นกินยาวเป็นอยู่โอเคเว้ย เดี๋ยวรอให้พี่ไอ้นี่คิดก่อนเนี่ยสามปีโควิดหาย
อ่านี่นี่นี่ครับห้าสี่ห้าครับ
ห้าสี่อะไรไม่ดูแต้มเดี๋ยวเขาก็มายิงหัวเอา
ไม่ใช่เขาต่อนะผมผมจะออกตัวน้อง
แกตะกร้อสี่ต่อศูนย์นะครับตอนนี้นะครับ เสิร์ฟหยอดไปที่เพชรปลาซิวนะครับเพชรปลาซิวทรงขึ้นนะครับแซกเตะออกนะครับลูกนี้นะครับ ก็เสียนะครับ
บางทีพอมาเจอทีมแข็งแล้วมันเล่นมันมันไม่กดดัน
แต้มอยู่ที่ห้าต่อศูนย์นะครับ กระติบพระรามสองนะครับเสิร์ฟ จี้ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลมชงขึ้นน้องแซกครับเตะหายนะครับลูกนี้ครับชงสวยนะครับลูกนี้นะครับ พูดง่ายก็คือถ้าลูกขึ้นหน้าเน็ตนะครับน้องแซกให้เตะหายเลยนะครับ สวัสดีนะครับคนดูทั้งร้อยสิบสองท่านนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพชรบราซิลเสิร์ฟมานะครับ กระติบดันขึ้นครับเทพโยเตะนะครับลูกนี้ติดเกี่ยวพี่แหลมไม่อยู่นะครับ ย้ำนะครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนนะครับ ฝั่งเทพโยนะครับต่อสามสองนะครับเจ้าสนามมีฝั่งโน้นนะครับมีน้องแซกนะครับแล้วก็พี่แหลมแล้วก็เพชรบราซิลนะครับ กระติบพระรามสองเสิร์ฟที่ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลม ชงขึ้นชงสวยครับลูกนี้น้องแซกเตะมาโอ้โหนะครับ แล้วก็อยู่ที่ศูนย์ต่อห้านะครับเพชรบราซิลนะครับเสิร์ฟ มาน้องติ๊บโอ้โหกระติบแตกนะครับลูกนี้นะครับ แต้มขยับมาเป็นหนึ่งต่อห้านะครับเพชรบราซิลนะครับฝั่งโน้นนะครับเสิร์ฟ มาครับกระติบ ชงขึ้นเทพโยทำไงดีครับนี่โอ้โหล้นไปฝั่งโน้นนะครับ เพชรบราซิล
พี่ต่อสามสอง
ก็แปดร้อย
เอาเอาเอาโอ้ย ไอ้บังบังบัง
เก้าร้อย
สามสองเอากินแล้วเนี่ย
เออเก้าร้อย
โอเค
แต้มห้าต่อหนึ่งนะครับ กระติบเสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลมเปิดแตกเพชรชงขึ้นติดหลังคานะครับเสียนะครับถ้าติดหลังคานี่เสียนะครับ เหลี่ยมนี้ขึ้นอยู่กับ
รวมเจ็ดร้อย
นักกีฬานะครับว่าจะตกลงกันว่าติดข้างบนเพดานนี่จะเสียนะครับ แต้มหกต่อหนึ่งนะครับ เสิร์ฟจี้ไปที่เพชรประซิวนะครับเพชรประซิวชงขึ้นนะครับ ล้นมาเทพโยดันขึ้นนะครับ เสียเบาๆครับโอ้โหแตกนะครับลูกนี้นะครับ
เก่งแต่ว่า
ตั้งแต่ลงสนามนะครับเทพโยไม่หยุดพูดเลยนะครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับกระติบจี้ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลมชงขึ้นน้องอ้าวล้นนะครับ
บ่มีการมันเตะบ่มวนหรือว่าจังได
ตะกอเฝ้าทำงานพี่
เก่งกว่าได้บ่
อ่านะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับน้องแซกนะครับแซกสาวสามนะครับเสิร์ฟ ไม่ข้ามนะครับตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งนะครับกระติบพระรามสองเสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลมนะครับลูกนี้ออกนะครับ
ปันศูนย์เจ็ดวันลบกระสุนเนี่ย
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับน้องแซก สายสามนะครับเสิร์ฟจี้มานะครับ
น้ำผมอยู่นี่ไหม
กระติบชงขึ้นนะครับเทพโยเตะนะครับหายนะครับ น้ำอยู่ไหนพี่พี่พี่นายอยู่ไหน
ลอยขึ้นไปข้างข้างสามพี่อ่ะ
มันบ่มี ไม่มีอะไรเลยอยู่ข้างล่างเลยข้างล่างนี่เปล่านี่เปล่า นะครับวันนี้ก็พี่นายนะครับหัวเปียกทั้งวันนะครับวันนี้เตะมาไม่เคยชนะใครนะครับ ตังขับแท็กซี่ได้ก็หายหมดนะครับ
ไม่
นะครับกระติบเสิร์ฟจี้ไปที่เพชรบราซิลครับเพชรบราซิลเปิดขึ้นนะครับชงขึ้นสวยครับลูกนี้น้องแซกเตะโอ้โหติดเกี่ยวเทพโยนะครับเทพโยเกี่ยวได้ไงครับลูกนี้ซันแบ็กไปแล้วติดเกี่ยวเพชรบราซิลเพชรบราซิลชงขึ้นนะครับน้องแซกเตะแก้มาก่อนครับติดเกี่ยวกระติบพระรามสองชงขึ้นนะครับเทพโยเตะครับโอ้โหนะครับ เกี่ยวอย่างเทพนะครับเตะลูกนี้ติดเน็ตนะครับโอ้โหนะครับชงสวยนะครับเมื่อกี้นะครับ
ขามแล้วขนาดมาหาติมรอบหรอก
ยกง่ายมากเลยลูกเนี้ยถ้าถ้ามันเตะสูงได้
ยกคนงามเลยหลังตีลูกนี่ วิ่งตีก็ขามแล้ว
หนึ่งต่อเจ็ดนะครับกระติบแตกนะครับลูกนี้นะครับน้องแซกสายสามเสิร์ฟมานะครับ สวัสดีนะครับคนดูทั้งร้อยสี่สิบท่านนะครับ สองเจ็ดนะครับ น้องแซกเสิร์ฟจี้มานะครับอ้าวกระติบแตกนะครับยังแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ไปหาเพชรบราซิลนะครับเพชรบราซิลชงขึ้นน้องแซกเตะนะครับลูกนี้หายนะครับ แต้มขยับมาเป็นสามต่อเจ็ดนะครับตอนนี้นะครับ ย้ำนะครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนนะครับ
อยู่นู่นเนี่ยเตะกันไม่ได้
ฝั่งนี้เป็นกระติบพระรามสองกับเทพโยนะครับ ฝั่งโน้นเป็นน้องแซกแล้วก็เพชรบราซิลพี่แหลมนะครับเจ้าสนามนะครับสามสองนะครับ เตะติดเกี่ยวพี่แหลมนะครับพี่แหลม ล้นมานะครับ ติดดันขึ้นติดเกี่ยวอีกนะครับโอ้โห ลูกออกนิดนึงนะครับลูกนี้นะครับติดเกี่ยวพี่แหลมมานะครับ แต้มเจ็ดต่อสามนะครับติดเสิร์ฟหยอดไปนะครับออกเพชรปลาซิวทำไงดีครับโอ้โหแตกนะครับลูกนี้นะครับเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้หยอดหน้าเน็ตเลยนะครับ แล้วก็แปดต่อสามนะครับ กระติบ เสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลมนะครับ ลูกนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นสามต่อแปดนะครับ น้องแซกเสิร์ฟมากระติบชงขึ้นนะครับเทพโย sunback นะครับติดเกี่ยวพี่แหลมนะครับ ล้นมานะครับเทพโยเปิดได้นะครับกระติบชงขึ้นเทพโยเตะติดเกี่ยวพี่แหลมอีกนะครับโอ้โหนะครับลูกนี้กระติบชงขึ้นนะครับเทพโยทำไงครับเตะครึ่งรอบโบติดเกี่ยวอีกนะครับโอ้โหน้องแซกเตะอ้าวเรียบร้อยดีครับโอ้โหนะครับ ต้องให้เครดิตพี่แหลมนะครับเกี่ยวสามลูกเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ลูกนี้ต้องให้เครดิตพี่แหลมนะครับติดเกี่ยวพี่แหลมสามลูกนะครับเทพโยเตะไปนะครับ แต้มขยับมาเป็นสี่ต่อแปดนะครับ แต้มสี่ต่อแปดนะครับน้องแซกเสิร์ฟมานะครับกระติบ ชงขึ้นเทพโยครับ sunback ครับออกนะครับลูกนี้นะครับ ครับ
สามสองครับสามสองเนี่ยผมต่อนะ
แต้มขยับมาเป็นห้าต่อแปดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แต้มห้าต่อแปดนะครับย้ำนะครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับ เจ้าสนามนะครับสามคนนะครับทีมฝั่งมาเยือนสองคนนะครับ ฝั่งนี้เป็นกระติบพระรามสองแล้วก็เทพโยนะครับฝั่งโน้นเป็นน้องแซกสายสามพี่แหลมสายสามนะครับแล้วก็เพชรปลาซิวนะครับ แต้มแปดต่อห้านะครับตอนนี้นะครับ กระติบเสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลม น้องเพชรส่งขึ้นครับแซกเตะหายนะครับลูกนี้นะครับ ทรงสวยนะครับน้องเพชรปลาซิวนะครับเป็น ชงหลังเท้าดีนะครับ แต้มห้าต่อแปดนะครับ แซกสายสามนะครับเสิร์ฟหยอดมานะครับไม่ข้ามนะครับลูกนี้นะครับ
มามามา
โยลงพันหนึ่งพี่
เทพโยยังพูดไม่หยุดเลยนะครับเทพโยนะครับตั้งแต่ลงสนามนะครับ แต้มแปดต่อห้านะครับ ติดจี้ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิลทรงสวยครับลูกนี้น้องแซกเตะหายนะครับลูกนี้นะครับ ตัวเตะเตะฝั่งโน้นเตะร้อยนะครับชงมาได้นะเน็ตนี้เตะหายเลยนะครับ แต้มห้าต่อแปดนะครับเสิร์ฟจี้มานะครับกระติบดันขึ้นเทพโยคล้องไปก่อนครับลูกนี้ครับออกนะครับลูกนี้ครับ เอาครับแต้มมาที่หกต่อแปดแล้วนะครับฝั่งนี้เริ่มใจไม่ดีแล้วนะครับ
มือรับมือรับ
สวัสดีนะครับคนดีทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านนะครับ แต้มอยู่นี่หกต่อแปดนะครับแซกเสิร์ฟมาจี้มานะครับ ติดดันขึ้นนะครับเทพโยเตะของไปโอ้โหดูครับเตะของเบาๆนะครับลูกนี้ไม่มีคนเกี่ยวนะครับ
สามสองอีกครับสามสองอีกมานี่สามสองสามสอง สามสองดึงกางเกงจะขาดจะได้ดึงไปดึงมานี่
เทพโยก็ต่อราคานะครับสามสองสามสองนะครับ
เป็นไงวันนี้
แต้มอยู่ที่แปดต่อหกนะครับตอนนี้นะครับ
เจอลูกหยอดก็ชักแล้วนั่น
กระติบ จี้ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิล ชงขึ้นครับชงสวยครับลูกนี้น้องแจ็คโอ้โหนะครับเตะติดเน้นนะครับลูกนี้นะครับชงสวยนะครับลูกนี้นะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับ กระติบจี้ไปที่พี่แหลมครับพี่แหลมชงขึ้นชงสวยครับลูกนี้น้องแซกเตะหายนะครับลูกนี้ครับ มีเสียงข่มขู่จากพี่แหลมนะครับบอกว่าอย่ายืนดูสิเทพนะครับ เทพไม่เกี่ยวนะครับอยู่ข้างนอกอย่างเดียวครับ แต้มหกต่อเก้านะครับเพชรเสิร์ฟมาติ๊บชงขึ้นนะครับเทพเตะของไปบอลติดเกี่ยวพี่แหลมอีกนะครับพี่แหลมชงขึ้นน้องแซกโอ้โหนะครับ ลูกนี้เข้าตัวนะครับย้ำนะครับลูกนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับ กระติบเสิร์ฟที่ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิลชงสวยครับโอ้โหล้นมานะครับเทพโย เกี่ยวขึ้นนะครับเทพโยเตะลูกนี้ครับโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่นะครับ แต้ม เก้าต่อหกนะครับ
ยก
อ๋อแต้มไปที่สิบต่อหกนะครับแต้มนะครับขอโทษด้วยนะครับแต้มสิบต่อหกนะครับ
แก้กันนิ่งว่า ตีถ้าไม่โยเลยบลุงเลย
แต้มสิบต่อหกนะครับ กระติบ เสิร์ฟที่หยอดไปที่เพชรบราซิลโอ้โหลูกนี้หยอดเนียนมากเลยนะครับหยอดลงข้างหน้านิดเลยนะครับ
ห้าห้าเนี่ย
แต้ม สิบเอ็ด ต่อหกนะครับ
หกก็ต้องต่อแล้วอันนี้
หยอดไปอีกทีหนึ่งครับเพชรบราซิลไม่หลงกลนะครับลูกนี้ชงขึ้นน้องแซกเตะหายนะครับลูกนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ชาตินะครับชาติสวนผักนะครับ
บอกพี่ช้ามามีแผลบอก
พี่ชาติสวน พี่ชาตินะครับพงบอกว่าถ้าพี่ชาติให้เข้ามานะครับมีแผลนะครับ จากเสิร์ฟมานะครับกระติบแตกนะครับลูกนี้นะครับ แต้มขยับไปเป็นที่เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้นะครับ
บอกว่าบอกเหลือเฟือเขารออยู่บอก
อ่านะครับพี่ชาตินะครับสนามสายสามนะครับมีพี่เหลือรออยู่นะครับเหลือเฟือรออยู่นะครับเหลือเฟือแต่ก็ปีศาจรออยู่นะครับรอพี่ชาตินะครับ
เมย์แบ่งเปล่า
อ่านะครับตะกร้อนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับแซกเสิร์ฟมานะครับติ๊บดันขึ้นนะครับพี่เทพโยเตะโอ้โหเตะดีนะครับเทพโยก็เตะดีนะครับ
พี่โยแม่งสุดยอดเลยยอมรับ ออกเต็มไม่โคตรเก่ง
ถ้าเตะอย่างเงี้ยเอถ้าบ่ติด ถ้าติดสแลมเสียบ่มีสิได้หรอกมันเตะขึ้นต่ำแต่สแลม ถ้าต่ำสแลมได้เป็นได้เตะขึ้นได้
ตะกร้อสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ กระติบเสิร์ฟจี้ไปที่พี่แหลมนะครับพี่แหลม เพชรชงขึ้นนะครับน้องแซกเตะโอ้โหเตะดีนะครับ
บ้าบ้าบ้า
เทพโยเกี่ยวไม่อยู่นะครับ
ติดลบลบโยติดลบ เกมทำบวกสิบ
ตะกร้อเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตอนนี้นะครับ
เกมรับบวกเจ็ด เกมเกี่ยวลบห้า
ย้ำอีกทีนะครับตะกร้อเป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนนะครับ ฝั่งโน้นแซกเสิร์ฟมานะครับติ๊บ ส่งขึ้นเอ้าส่งเสียครับโอ้โหนะครับส่งไม่ดีนะครับลูกนี้นะครับเทพโยเตะไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวแก่
เทพโยมาแก้เลยนะพ่อ
ตะกร้อเป็นแปดต่อสิบเอ็ดนะครับตะกร้อหลังเท้าล้วนๆนะครับแซกเสิร์ฟมาติ๊บ ชงขึ้นชงต่ำนะครับลูกนี้ครับเทพโยเตะแก้ไม่ข้ามนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ขยับมาแล้วนะครับเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้นะครับแซกจี้มานะครับกระติบชงขึ้นนะครับลูกนี้เทพโยเตะโอ้ติดเกี่ยวน้องแซกครับโอ้โหนะครับติดหลังคานะครับ
ห่างก็ไม่เป็นไร
ข้างบนจะเป็นหลังคาแสลนนะครับ ถ้าดีดแรงๆลูกก็ติดข้างบนนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
เปิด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 หน่อยแซกเปิดหน่อย
กระติบเสิร์ฟจี้ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิลเปิดลูกได้นะครับพี่แหลมชงสวยครับลูกนี้น้องแซกเตะนะครับโอ้โหนะครับ ติดเกี่ยวเทพโยนะครับ อืม ก็หลังเขานั้นไปไว้เนาะ
ขาซ้ายหลายๆคุณนะ
แล้วก็เก้าสิบเอ็ดนะครับน้องแซกเสิร์ฟจี้มากระติบชงขึ้นครับเทพโยเตะแล้วออกนะครับลูกนี้นะครับเอาสำเพ็งจะไหม้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้สำเพ็งจะไหม้หรือเปล่านะครับมีใครวางเพลิงหรือเปล่านะครับสำเพ็งนะครับ แต้มขยับมาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับไม่ห่างแล้วนะครับแต่ก็หลังเท้าล้วนๆนะครับ
เติมเสียแซกเติมเสีย
เสิร์ฟมานะครับกระติบ
เนียนอีกแล้ว
ชงขึ้นเทพโยครับเตะลูกนี้โอ้โหนะครับเตะดีนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ กระติบนะครับ เสิร์ฟจีไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิลไม่แตกนะครับชงอ้าวชงเสียครับลูกนี้โอ้โหนะครับเพชรบราซิลนะครับ
สีออกฝั่งข้ามไปแล้วเรารู้อยู่
เปิดสวยนะครับแต่ว่าชงจังหวะชงเสียนะครับอืม
ห้าลองห้าลอง แก้มเดียวเรากินเลยแก้มเดียวเกม
สวัสดีนะครับคุณดูทั้งสองร้อยยี่สิบสามท่านนะครับ ฝั่งนี้แต้มเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสิบนะครับ แล้วก็เกมสิบสามนะครับ ที่ไปที่เพชรบราซิลเพชรบราซิล ลงขึ้น พี่แหลมแก้ไขได้ดีครับกระติบบอกปล่อยนะครับชงขึ้นเทพโยเตะนะครับตรงนี้ติดเกี่ยวเพชรบราซิลโอ้โหนะครับติดหลังคาข้างบนนะครับ นะครับจบนะครับก็คือฝั่งนี้ชนะไปสิบสามต่อ สิบนะครับ
มือมือมือ เซตตัดสินนะครับโทษทีครับขอบคุณนะครับสองร้อยสามสิบท่านนะครับ เนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อตั้งไลฟ์สดไว้เหรอ
สวัสดีครับ
อะไร
ยืนยืนด้วยกันเป็นไงเนี่ยความรู้สึก
ถ้าเตะจริงๆอ่ะ
เตะพลาดเตะพลาดแค่แค่แค่สองสองแต้มเลยนะ
ถ้าแกเตะจริงแกก็สุดยอดแล้ว
อ๋อกูเคยเตะไม่เล่นไม่จริงเหรอโอ้ตายแล้วเสียหาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แกเตะดีมากเลยนะ